แกงอีลอกใส่แมงจุดจี่จ้า อาหารอีสานบ้านเฮา ที่เพิ่มเติมก็คือใส่กระดูกอ่อนหมูเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ ยามมื้อเช้า อันนี้ผักหวานค่ะ ผักหวานหาเองตามธรรมชาติตามภูเด้อจ้าเด้อ ใส่ผักอีตู่ ผักหวานป่า โอ้ย กลิ่นหอมขนาดเลยพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ เฮ็ดเองหาเอง จั่งกินแซ่บ เพราะว่าหามาแล้วมันเมื่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อยแล้วหรือว่าแกงแซ่บบุ มันก็กินแซ่บจ้า